สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยคือสายชาวโลกทุกท่านฮะ วันนี้พี่บอกแล้วว่าพี่จะปั้นเวฟ125ของพี่บักดำเถอะนี่ดูพี่ได้สั่งอะไรมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมสั่งอะไรไปมั่ง ขั้นแรกเลยนะฮะ พักเท้าหน้าเหล็กพักเท้าหน้า รถคันนี้ผมจะเบิกทุกชิ้นนะครับเบิกทุกชิ้นเท่าที่จะเบิกได้อะไรแต่งก็จะสุดแต่ว่าจะทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีระยะเวลาที่กำหนดนะ เรามาเปิดกันเลย อย่างแรกเลย โคมไฟท้าย โคมไฟท้ายเบิกแท้นะครับโคมไฟท้าย ผมเบิกดุมมาด้วย เอ้ยไม่ใช่ดุมนี่โคมไฟหน้า หัวเถิกเบิกแท้ใหม่นะครับใหม่แท้เบิก มันก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกขาตั้งนะครับ ชุดขาตั้งชุดขาตั้ง ชุดขาตั้งอันนี้รองโซ่ นี่อะไรเอ่ยนี่พวกน็อตนะครับพวกน็อตสปริงเกี่ยวสปริงเกี่ยวขาตั้งน็อตใส่ข้างหลังพักเท้าหน้านะครับยางรองพักเท้าหน้า กล่องนี้คือหนักสุดผมบอกเลยกล่องนี้คือแบบ ราคาโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องนี้ rare item พร้อมนำเสนอเลยกล่องนี้ นี่ครับผม ดุม ผมเบิกเป็นดุมของ110มานะครับดุมแท้เลยดุมแท้ นี่คือดุมแท้110เบิกแท้ศูนย์นะ ผมแนะนำว่าถ้าน้องๆจะเบิกเป็นดุมใส่เวฟ125นะดุม110ก็ใช้ได้แล้วก็ถูกกว่าเพราะว่าดุม110อยู่ที่ราคาประมาณ900กว่าบาทเอ้ย800กว่าบาทนะแต่ถ้าเป็นดุม125ตรงรุ่นที่น้องๆจะใส่อะประมาณ1,000กว่าบาทนะครับแนะนำว่าใส่110เหมือนกันดีกว่า110ใส่ได้นะครับนี่คือดุม110นะผ่านไปนี่ฝาครอบดัมเบรกแท้เหมือนกันเบิกมาใส่เหมือนกันครับ ผมบอกแล้วว่าผมเบิกทุกชิ้นนี่ เป็นไง แต่ต่อให้เป็นของแท้ศูนย์ก็จริงนะครับมันก็ยังมีรอยถลอกนะเห็นไหมอันนี้คือเบิกแท้ศูนย์นะยังมีรอยถลอกเลยแต่ว่าผมไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ามันอยู่ข้างในนี่เห็นไหมของแท้ศูนย์นะมันคุณต้องทำใจว่ามีของถลอกอยู่แล้วแต่คุณมั่นใจได้เลยว่า วัสดุที่เขาทำมาเนี่ยคือแข็งแรงคุณไม่ต้องกลัวเลย คือแข็งแรงแน่นอนอันนี้นะฝาครอบดำนี่ แผ่นเหล็กรองพักเท้าหน้าครับเบิก ทุกชิ้น ขาเบรกหลัง นี่ก็เบิก พักเท้าคู่นี่ก็เบิก เดือยจันอะไรเขาก็ไม่รู้เบิกมาหมดอ่ะ ผ้าเบรกก็เบิก สปริงเบิกแกนลูกเบี้ยวเบิกหมดนะ ก็คือพี่ไม่ได้ act อยู่แหละพี่ก็บอกแล้วว่าพี่อ่ะเอาเงินจากไหนมารู้ป่ะใต้คอมเมนต์อยากรู้ว่าใต้คอมเมนต์นะ add ไปเลยที่แอดนี้นะฮะอย่าขึ้นข้างล่างให้นะแอดนี้เลยนะฮะหยอกหยอกออกไม่ใช่ก็โดยรวมคือ เบิกมาถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้แค่10%เอง อันนี้ยังไม่รวมท่อ swing arm ต้องเอาท่อทำข้อไทเทเนียมอีก cam อีกแฮนด์อีกชุดสีอุ้ยเยอะก็คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตอะไรคร่าวๆให้ดูนะแล้วก็ผมก็จะเบิกไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกผมไม่รีบนะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็จะมารีวิวนะฮะให้ดูว่าแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยแล้วก็กดติดตาม Facebook Fame สุรพัฒน์แล้วก็ IG ที่ขึ้นข้างล่างด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับถ้ากดเยอะๆเป็นกำลังใจให้ผมมากผมจะมีทุนทำต่อกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า